จากที่เป็นผู้เสียหายกลายเป็นจะโดนฟ้อง 50 ล้านบาทเฉย กรณีของน้องว่าที่นักศึกษาคณะเภสัชศาสตร์นะคะ ที่ออกมาให้ข่าวว่าเธอเนี่ยตรวจปัสสาวะแล้วเจอกับสารเมทแอมเฟตามีนซึ่งเป็นสารตั้งต้นของยาบ้าเนาะแล้วเธอเนี่ยก็บอกว่าเธอไม่ได้ทานอย่างอื่นเลย นอกเหนือจากกลูต้าซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยแม้ว่าผลตรวจของเธอในรอบ 2 จะออกมาเป็นลบแล้วทุกอย่าง clear cut แล้ว การเข้าไปสอบสัมภาษณ์นั้นไม่ได้มีปัญหาแล้ว แต่ปัญหานั้นยังคงคาราคาซังอยู่ที่เจ้าของแบรนด์ค่ะ เพราะว่าหลังจากที่ทั้งคุณแม่แล้วก็ทั้งตัวของน้องให้ข่าวออกไปเนี่ย คนที่ได้รับความเสียหายและได้รับผลกระทบมากๆเลยก็คือแบรนด์แบรนด์นี้นะคะ ซึ่งหลังจากที่ลูกค้าที่เคยซื้อมาเนี่ยเขาออเดอร์มาปุ๊บเขายกเลิกทันทีเลยเกือบ 50 รายทำให้เสียหายแล้วเธอบอกว่าธุรกิจของเธอเนี่ยแทบพังเลยนะคะ สติแตกกันเลยทีเดียวค่ะ และล่าสุดนะคะ เธอก็ออกมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยคือวันที่ 28 พฤษภาคม เธอได้รับการติดต่อจากคุณแม่ บอกว่า ลูกเนี่ยตรวจพบสารเสพติดหลังจากที่ทานผลิตภัณฑ์ของเธอเข้าไป เธอก็เลยบอกว่าเดี๋ยวก่อนนะ ขออนุญาตไปตรวจสอบก่อน เพราะว่าที่ผ่านมาไม่เคยตรวจพบเจอสารเหล่านี้เลย แล้วเธอก็ผ่านกระบวนการตรวจ แล้วก็มีใบรับรองต่างๆ นานาถึงเรื่องของความปลอดภัยแล้ว คุณแม่ถามเหมือนกันนะว่าจะเยียวยายังไงได้บ้าง เธอบอกว่าโอเค เดี๋ยวขอไปตรวจสอบก่อน และเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกัน ซึ่งในวันนั้นเนี่ยเธอบอกว่าคุณแม่เองก็บอกว่าเดี๋ยวจะเอาไอ้เจ้ากลูต้าเนี้ยไปตรวจอีกทีเหมือนกันแล้วก็แยกย้ายกันไป เธอก็นึกว่าเรื่องเงียบ ปรากฏว่าพอวันรุ่งขึ้นคุณแม่กลับไปให้ข่าว เลยทำให้ผลิตภัณฑ์ของเธอเสียหาย ธุรกิจของเธอเสียหายนะคะ วันนี้เธอก็เลยควงทนายค่ะ ซึ่งทนายเดชาเนี่ยนะคะ ก็ออกมาบอกว่า เดี๋ยวจะเตรียมฟ้องดำเนินคดีกับแม่ลูกคู่นี้ ในข้อหากล่าวหรือไขข่าวแพร่หลาย ซึ่งข้อความอันฝ่าฝืนต่อความจริง เป็นที่เสียหายแก่ชื่อเสียงและบริษัทของตนเอง เสียชื่อเสียง แผนการตลาดธุรกิจต่างๆ ข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาและตามพรบคอม ฟ้องเรียกค่าเสียหายทางแพ่ง 50 ล้านบาทกับแม่ลูกคู่นี้ โดยเดี๋ยวจะให้ไปพิสูจน์ความจริงที่ศาล ซึ่งทนายเดชาเนี่ยมองว่าแม่ลูกคู่นี้ยังคงให้ข่าวไม่หยุด ชัดเจนว่ามีเจตนาไขข่าวว่ากลูต้ามีสารเสพติด ซึ่งถือว่ารุนแรง และทำให้บริษัทเสียหาย แม้ว่าผลของลูกจะออกมาเป็นลบ แต่ก็ยังไม่หยุด ซึ่งดูแล้วไม่น่าจะเป็นการให้ข่าวด้วยความเป็นธรรม โดยไม่ตรวจสอบอย่างละเอียดก่อน ทั้งนี้จะให้ระยะเวลาแม่ลูกติดต่อกลับมาสักระยะก่อน ถ้าไม่รีบติดต่อกลับมาจะฟ้องศาลจังหวัดบุรีรัมย์ทันที เอาแล้ว ซึ่งเจ้าของแบรนด์เนี่ยเขาก็ได้มีการพิสูจน์นะคะ เอาคนที่เคยทานเนี่ยมาเลยในวันที่แถลงข่าว แล้วก็ทานให้ดูอีกทีนึง แล้วก็ตรวจกันไปเลย ตรวจตรงนั้นเลย ซึ่งผลก็ออกมาไม่พบสารเสพติดแต่อย่างใดนะคะ เดี๋ยวต้องตามกันต่อนะคะว่าคดีนี้จะลงเอยอย่างไรค่ะ